ค่ะ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ครับกับวันที่สิบครับผม มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแอด ยิ้มแอดแตงโมนะครับกับมาวัดป่าบันเมิดหรือว่าวัดปูเททองครับมา เบิ่งสร้างเสยนะครับเพราะว่า อ่างวดเมื่อกี้นี่ก็ได้ยินข่าวว่าสร้างเสยเพิ่นได้โชคได้หมานนะครับมาเบิ่งสร้างเสยเพิ่นสร้างพระมหาเจดีย์ครับไปถึงไสแล้วโอ้ต้นไม้ปั๊มลงหลายต้นแตงโม ต้นไม้ปั๊มลงหลายแล้วเปลี่ยนอัดลาดเลยเปลี่ยนเอือดเติดเลย ครับต้นไม้เนาะ ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง ครับมื้อนี้นะครับกระจอกมือไกลมือเข้ามาแล้วนะครับมือที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยครับแอดยิมที่พาไปพูดคุยกับสร้างเสยนะครับเนาะชมบรรยากาศ ครับพร้อมกับพระมหาเจดีย์พร้อมติดตามไปพร้อมกันครับผม ครับบรรยากาศนะครับแดนนรก ครับแดนนรก อันนี้องค์ปู่ด้านข้างองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับอย่างสูง ครับสูง ครับอ่าไข่ไม่ฮอตเศร้านะครับเด้อครับเสียงบ่ชัดเจนมาได้กราบขอโทษขออภัย ครับ ฮอตเศร้าไข่ครับก็ ออกมาพูดคุยกับสร้างเสยเหมือนกินฮอดสร้างเสยแล้ว อ่ามาเอาความฝันสร้างเสยก่อน
เจ้ายังถามข่อยว่างวดนี้เขาว่าเขาเต็มที่เลยทุกปีเลยใส่ปีใหม่ <laughs> ปีเดียวสาม
เอ อสวัสดีครับสร้างเสยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เพียงในอากาศเย็นเนาะอยู่วัดเนาะ
โอ้เย็นหลายยังมื้อเช้ายังคักกว่านี้
เตี้ยยังเช้าอยากหนาวละเตี้ย
โอ้ยเด็กกองดังไฟพุ่นนะ
ครับ ไอ้ทีมงานเฮ็ดอิหยังล่ะลูกน้องเฮ็ดหยังล่ะครับสร้างเสยนี่
กำแพงแก้ว
กำแพงแก้วโอ้รอบพระมหาเจดีย์นี่มันบ่ครับ
แม่นว่าพระมหาเจดีย์
อืมครับเป็นกำแพง
กำแพงแก้วก็สิมี พุทธศิลป์เจดีย์ที่สี่องค์
โอ้ครับอยู่อยู่สี่อยู่สี่มุมบ่อยู่อยู่สี่มุมบ่ครับ
สี่องค์เป็นบริวาร ที่ สี่มุมเลย
โอ้ อยู่มุมนี้ มุมนี้ก็สี่มุมสี่แก่
แม่น แม่นสี่มุมสี่แก่
ครับเป็นกำแพงกำแพงแก้วเนาะครับล้อมพระมหาเจดีย์ครับงวดมื้อได้ยินข่าวว่า ถูกเบิดทีมที่เสียสร้างเสย
แม่นถึงมาทิ่มละ
ปาด
ถึงว่าทุกคน มาให้หมานทางไหลมา
มันคักหลาย <laughs> ฝันว่างได้ของงวดเมื่อกี้นี่
โอ้ยฝันว่ารถ เส้นเรือไปจอดตันหน้าบ้านไหม
เออ
จอดตันหน้าบ้านเลย
สร้างเสยเลยซื้อบ้านเลขที่เจ้าของติ
ที่บ้านที่เจ้าของ
ประการ
อืม ได้ซื้อบ้านเลขที่
หนวดอ้วนปลาหำกระถามอยู่
อืม
ตั้งเสยว่าขอหลายตัวเดี๋ยวขอตัวเดียว
พี่
ขอหลายขอหลายตัวท่านให้บอก
เออ
ขอตัวเดียวหาเห็นไหม
เออ ให้ให้ป้าไอให้ป้าวันบุญมากหา
หาหายหาตัวเดียวขอขอเจ้าอะไรขอตัวเดียวหา
หาตัวเดียว เออ สร้างเสยมักหาบ่
แม่น
อืมบัดนี้งวดนี้ได้ฝันไปสร้างเสย
ว่าดิฝันว่านำหาขวดเนี่ย
ฝันว่านำหาขวน ว่า
หากระดอกกระเดียบัดไปพ้อพ้ออยู่ท้ายรถแหม
ครับไปพ้อที่ท้ายรถเจ้าของ
แม่นขวนดวงใหญ่ๆบักใหญ่ๆน่ะ
อืมท้ายรถท้ายรถตัวใดครับ
รถกระบะคันนี้แหล้ว
บักทะเบียนนี่บ่
อืม
เก้าแปดศูนย์สาม เก้าแปดศูนย์สาม อืมไปไปพ้ออยู่ท้ายรถ
แม่น
ไปพ้อขวัญอยู่ท้ายรถ
ขวนอยู่ท้ายรถ
อืมฝันว่าไปนำหาขวัญ
หาขวนขวนไปซอยก็บ่เห็นบ่
อืมบัดไปเห็นไปเห็นอยู่ท้ายรถเจ้าของ
แม่น
อืม บัดนี้ถ้าทางเสยเสียงโศกก็สิเสียงโศกก็สิเอาเนี่ยล่ะติ
แม่นครับ
อืม
ศูนย์สามเก้าแปดละ
ศูนย์สามเก้าแปด เก้าเพราะว่าเก้าศูนย์ออกแล้วบ่
เก้าศูนย์มันออกแล้วเด้ออกบ่ไปมันดอก
ออก
มันออกวนก็สิวนอยู่นี่ละสองสามงวดพุ่นละ
ครับ อืม บัดนี้เฮ็ดกำแพงแก้วนี่มีปาฏิหาริย์หยังเกิดขึ้นบ่นี่
ยิ้มยิ้มลองเบิ่งดูต้นไม้ต้นนี้ฝันว่าเพิ่นว่าเพิ่นคือยางามว่าซั่น ไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นนอนดูสัดส่วนของเพิ่นไปเบิ่งเอาโลด
มี โอ้ต้นไม้ต้นเนี่ย
เออ เด้เพิ่นจุดธูปบ่หั่นน่ะ
ที่
เพิ่นขอบ่หั่นน่ะ
ผู้ใดขอครับ
นี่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 เด้
ที่โอ้ ไป
เก้าแปดแล้วครับเสีย
ที่
แม่น
ตัวยิ้มเสียงมวยตัวนี้ แปดหกยังนี่
เก้า
แปดหกเก้า
เออระวังแบงค์ระวังสิขาม
อืมนี่แตงโม โอ้สะจุดธูปขอโชคแล้ว โอ้นอนอยู่ก็คือนะเนาะ
คือบ่คือบ่ยิงบ่
แม่น
ไปเบิ่งทางผลได้ไปเบิ่งทางผลได้ย่างมาเบิ่งทางผลเด้อ
เออ
คือบ่ยิงเป๊ะเลย
นี่ละเลขมันเสีย
ที่ นี่เด้อ
คือตัดซ้ำนี่เนี่ยอันนั้นเพิ่นบ่ได้ตัดได้เพิ่นเอาของเพิ่นไปไว้ได้ยิน
ที่
เพิ่นเอาไปตั้งไว้เด้
โอ้
เพิ่นบ่ให้ทำลายไอ้จุดนี้ทำซึ่งเพิ่นเอาออกมันได้อยู่
ที่
เพราะว่าเพิ่นว่าตะกี้มันเป็นอาณาเขตของเพิ่นไหมยางามไหม
อื ม
อันอันพวกอยู่อันเดียวกันแล้วกับมันพาพี่น้อย
ครับ
อันเดียวกัน ตะกี้เป็นอาณาเขตของเพิ่นเพิ่นรักษา
ครับ อ่าแปดหกเก้านะครับเนาะเป็นสามตัวครับแปดหกเก้าด้วยครับเด้อ ครับเป็นสามตัวแปดหกเก้า แปดหกเก้า สร้างเสยไปฝันติ
แม่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกปั๊ม ต้นไม้ต้นนี้ปั๊มอยู่สองมือ
โอ้ค่อยแล้ว
ค่อยแล้วได้เอาหยังคัดไว้ยันลงมาหาเจดีย์ไหม
ครับ อืม
อัน เลี้ยเหลียวพังไหม
เดี๋ยวพังเลย
เออ
อ๋อต้นแกนเป็นดู
ยิ้มเจ้าเบิ่งด้วยต้นแต่ สังเกตเบิ่งต้นแต่เด้อ
อืม
ธรรมดามันสิสีขาวเด้
ครับ
ไปเบิ่งมันสิสีขาว เราเจ้าเบิ่งใจของเพิ่น อ๋อเห็นไหม
อืม
แพงเจ็ดชั้นเด้
โอ้
ธรรมดามันแต่สีขาวเด้อันนี้บ่คือหมู่เด้
อืม ครับ
สิเป็นชั้นเป็นชั้นเด้น่ะ
เป็นเหรียญงามเนาะ
แม่นเป็นชั้นเป็นชั้นเด้
เออมาทางเบิ่งทางนี้คือแม่ยิ่งอีหลี
พุ่นเบิ่งทางพุ่นเบิ่งทางพุ่นเดี๋ยวเบิ่งทางพุ่น
คือแม่ยิ่งอีกแล้ว
เดี๋ยวมา คือว่า เดี๋ยวว่าคือว่า
แม่น แม่นบ่ บ่บ่คือว่าติแม่นว่าติ งาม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 
งางามแต่ว่าท่วนท่วนเพิ่นบ่ให้เอาเขาอีกคือเอาไปตั้งไว้นะ
งามโลก ไปตั้งไว้เลย
อืมขุดตั้งลงจักหน่อย
ครับ ถ้าตั้งแต่เป็นต้นอยู่เราก็บ่สังเกตเนาะ
อืม เฮ็ดเป็นเป็นไม้เก่าไม้โบราณ
โอ้แม่นแม่น
สัญลักษณ์ของเพิ่นไปเลยของย่าไปเลย
ทะเบียนรถเพิ่นสร้างเสยตัวใดก็
ฮะ
ทะเบียนรถสร้างเสย
เก้า
เก้าแปดศูนย์สาม
เก้าแปดศูนย์สาม โอ้สร้างเสยปั๊มละสองจนเลื่อยตาย
เลี้ยใจเลยปั๊มสองมือก็อีขาดแล้วยังหน่อยนึง
ติ
คุณแล้วคุณแล้วเอาเสียกมัดไว้พุ่นย่านลมมาหากินอีก
อ
เสียกืมัดไว้ตอกดินทั้งผิดเหรอ
ม
มือที่สองยังลง
มือที่สองค่อยลง
แมน
ปาด
ที่สองยังลงเล่น เดียเท่สองเที่ยว
โอ้ตอกริมใส่อย่างจังเลย
แมนขนาดเลียใหม่ๆเด้บนเลียเก่าเด้หัวเลียหัวจะสื่อเด้
คันเฮาคันเฮาบ่ออกมีเวลาสร้างอันหยังมามันก็ลำบากเนาะสร้างเสย
ใบไม้ใบไม้
ครับใบไม้ก็หลาย
ใบไม้ ใบไม้
ครับ
กับหมากมันเห็นบ่เป็นน้ำหนามเฮาเหยียบน่ะติดเกือบเฮาดีหยัง
เออแม่น ปาด ผมว่ามันแม่นต้นบักกันแต้แล้วเว้ย มาแก่นกระดอกกระเดียแดงจึงคืองาม
โอ้แกนมัดเนี่ยธรรมดาต้นแต่เฮาตัดมันจะเป็นขาวเด้
ครับเนื้อขาวครับ
มันจะเป็นเนื้อขาว
อืมๆ
ใจมีไปหมดเลยใจ น้อยๆเนี่ยงามีไปหมดน่ะใจ
อืม เออ เป็นแก่นเป็นใจเบิดเลย งามงาม
เป็นสั้นเป็นสั้นพุ่นเด้อันนั่นเพิ่นน่ะ
ครับอืมเป็นเหรียญเป็นชั้น
อืมเป็นสั้นเป็นสั้น สั้นเป็นสั้นเข้าไป
เจ้าไปยืนจากไอ้พุ่นมาดูเลยจากหอปุรีมาเบิ่งดูล่ะ
สั้นเป็นสั้นเข้าไป
<laughs> หญ้างามสันสร้างเสย
เกตแตงโมเดี๋ยวมาดูคือบ่คือสัดส่วนผู้หญิงบ่
ครับเป็นบรรยากาศ
ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าทางเสยว่าย่างาม
เอองาม
อืม หญ้างามซั่น ได้ยินแม่ครูว่าอยู่ ครับ ว่าแต่มาพ้อ ครับบัดนี้สมมุติว่าสร้างเสยสิดึงลอตเตอรี่งวดนี้ดึงตัวใดก็สร้างเสย
ห้อยดึงไว้แล้วเด้อันนั้นล่ะ แปดศูนย์สามดึงไว้แล้ว
แปดศูนย์สาม เอาเค็งๆเลย
เอาเองเลย
โอ้
ดึงไว้แล้วดึงไว้แล้ว
ครับดึงแปดศูนย์
ดึงบ่ดึงหน่อยเด้
ครับ
จะให้เบิ่ง
เฮ้ย <laughs> สร้างเสยเอาย่างลอตเตอรี่นำสร้างเสยเลย
ดึงบ่ดึงหน่อยได้เยี่ยม ดึงสุดใหญ่เลยได้เยี่ยม
ครับทะเบียนเลขธูปเนาะครับเลขธูปที่สร้างเสยเพิ่นจุดอยู่นำยางาม
บ่ดึงหน่อยเด้อ้
ครับโอ
ดึงมาดึงหน่อยเด้
ครับเนี่ย
<laughs>
แก้วคุณอีก
ดึงมาดึงหน่อยเด้
ครับเออ
นอน ปวดแขวนอนอยู่เปเขามาส่งไง
โอ
เขามาส่งเลย
้ มันคือตรงแท้เต้
โอ้ยได้ตัวมักแล้ววะ
ครับอันนี้เป็นลอตเตอรี่นะครับที่สร้างเสยครับเพิ่นฝันว่านํหาขวัญ ครับขวัญอ่านำหาขวัญไปพออยู่ท้ายรถเพิ่น
ค่ะ
ครับทะเบียนรถก็เก้าแปดศูนย์สามครับอ่าสร้าง
ก็เลยหยิบเลยเนาะค่ะ
สุดสิบใบ
ค่ะ
ป๊าดถือสุดสิบใบเฮ็ดจังไดบัดนี้รางวัลที่หนึ่ง สิว่าพายุกิไปเที่ยวต่างประเทศพุ่นบ่
เสียเล่าพี่
ครับครับแคปหน้าจอนะครับเด้อเดี๋ยว ครับ อันนี้เป็นลอตเตอรี่ที่สร้างเสยเพิ่น หยิบลอตเตอรี่ไว้ครับหลังจากเพิ่น อ่าฝันนะครับอ่าเพิ่นปั๊มต้นไม้นะครับอยู่ข้างพระมหาเจดีย์
งามงาม
เออฝันว่าเป็นต้นไม้ยางงามว่าซั่นว่า ครับคล้ายๆร่างคนรูปคนรูปแม่ยิ่งนี่ล่ะแอดยิมกลับไปเบิ่งอยู่กับแตงโมอยู่ครับก็แม่นอีหลีเนาะครับเนาะครับเป็นคล้ายๆรูปคน ครับอ่าสำหรับลอตเตอรี่ที่สร้างเสยเพิ่นไปหยิบไปหาไว้เนาะครับก็คือแปดศูนย์สามเนาะครับอ่าผู้ใดมักน้ำสร้างเสยงวดหนึ่งก็ถือเบิดทีมได้แตงโม ครับถือเบิดทีมครับได้โชคได้หมานครับงวดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปหยิบไปหาน้ำสร้างเสยครับก็จัดได้นะครับเนาะทะเบียนรถสร้างเสยก็คือ เก้าแปดศูนย์สาม สำหรับอ่าเลขธูปอ่าที่จุดอยู่น้ำยางงามนะครับอ่าลูกน้องสร้างเสยเพิ่นจุดก็คือหกเก้าแปด อ่าหกเก้าแปดครับผม
ดึงออกนะ
แปดแปดแปดหกเก้าเนี่ย
เออแปดหกเก้าครับแตงโมเพิ่นมักกลับไปกลับมาสิล่ะ ครับ ครับแปดหกเก้านะครับเนาะ ล่มดีไว้ ครับ ครับขอขอบบุญขอบคุณสร้างเสยหลายนะครับเด้อที่ให้แนวทางมื้อนี้ครับบรรยากาศเนาะครับเพชรกำแพงแก้วครับอยู่ อ่า วัดปูเททองวัดป่าบ้านเมิดคังพระมหาเจดีย์ปูรีนะครับอ่า ครับตั้งเสากำลังเทข้านเตรียมเทข้านครับด้านหนึ่งเทเนาะสร้างเสยเนาะ
เดี๋ยวฟังเดียวนี่แล้วนี่
ครับเดียวอยู่ปองเดียวเนาะครับผมอ่ะ
ฟังนี่แล้วก็คือนั่นเรามาปัก
ครับสุกๆมันๆลำดำเรื่อยๆกับ
ปักลง
ลอตเตอรี่สร้างเสยคือแปดศูนย์สามกับเลขอ่าจุดธูปอยู่น้ำอ่างางามก็คือ แปดหกเก้านะครับแปดหกเก้าครับอ่ะสุขๆมันๆสวัสดีครับ
สิไปถ่ายเจดีย์อยู่